ดับข้าวพี่น้อง ใส่พอดีเลยครับจะใส่หลายเลยครับ อู้คักแล้วบัดนี้ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ผัดปลาไหลหรือว่าเอียนนะครับ อืม อืมโดด เค็มมาจ้างมาเฮ้ย อืมผัดเอียนครับพี่น้องครับ ผัดแซ่บๆครับผมข้าวเที่ยงครับมัน อืมคักหลายเนาะ ลูกโดดครับแต่กับปนไปเลย ปนปลาทู สวัสดีครับพี่น้องครับสู่สุขคนครับ วันนี้ ช่วงเที่ยงๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องมา ผัดปลาไหลนะครับวันนี้สิมาจัดจวดเลยครับ ผัดใส่เครื่องหลายๆครับกินข้าวเที่ยงครับวันนี้ครับมาครับผมแซ่บๆน้องกันครับ นี่คือวัตถุดิบของเราครับพี่น้องครับ วันนี้วันสิผัดครับ ผัดกินข้าวเที่ยงครับ ตอนนี้ก็ตำเครื่องสะก้อนครับพี่น้องครับก็สิมีพริกแห้งพริกสดครับแล้วก็กระเทียมสีไข่ครับ วันนี้สิผัดใส่พริกแกงครับพี่น้องครับ ใส่พริกแกงนะครับพี่น้องครับ อันนี้วัตถุดิบของเราครับพี่น้องครับ โอ้หอมเลยกัน ใส่บุกครับพี่น้องครับ เติมความหอมไปอีกครับ ดับข้าวพี่น้อง ใส่พอดีเลยครับจะใส่ลายเลยครับ อู้คักแล้วบัดนี้ ผมใส่ซอยไว้ใส่เลยพี่น้องเด้อ เติมความหอมไปเลยครับ โอ้หอมครับเลยบัดนี้ เติมน้ำจักหน่อยครับพี่น้อง หอมมาเลยเนาะ บักแข้งใส่เลยเด้อพี่น้องเด้อ ปรุงรสกันครับพี่น้องครับ ผงนัวครับ ใส่รสดีจักหน่อยครับ เพิ่มความนัวครับ ใส่ซีอิ๊วขาวไปอีกครับ ซอสฝาเขียวครับ เอาละบัดนี้ หอมละ ใส่ซอสหอยเพื่อความนัวครับพี่น้องครับ เป็นไงเป็นไง เออนั่นละ อ๋อ เออพี่น้องสีสันผัดเอียนครับ ผัดปลาไหลครับ หอมมาเลยเนาะ เริ่มหอมแล้วครับพี่น้องครับ ใส่ลูกโดดไปอีกพี่น้อง เอาสุดท้ายครับพี่น้องครับใส่ใบยี่หร่าครับ เพิ่มความหอมครับ
ขาดน้ำปลานัวพอดี
หอมครับพี่น้องครับ ใส่เครื่องหลายกัน ได้เพิ่มขึ้นอยู่เนาะ ได้หลายเติบอยู่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เอาซิมเบิ่งลุงนิด เป็นไง ได้เนาะ
อืม
เออ
อร่อย
ทีเด็ดครับพี่น้อง
สุดยอด
ข้าวเที่ยงพอดีครับพี่น้องครับ เสร็จเรียบร้อยครับผัดเอียนนะครับ กับเมนูข้าวเที่ยงครับ มาพี่น้องมา ผัดเอียนนะครับกับป่นปลาทูครับข้าวเที่ยงครับมื้อนี้ เป็นไงทานเนาะ ซิม
อร่อย
ประทานเนาะ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยอันนี้ผัดหน่อไม้ อืม อืมโดด เค็มมาจ้างมาเฮ้ย ผัดเอียนครับพี่น้องครับ ผัดแซ่บๆครับผมข้าวเที่ยงครับมื้อนี้ อืม ป่นปลาทู นี่ครับก็ติดมากครับ คักหลายเนาะ ลูกโดดครับแต่กับปนไปเลย ปนปลาทู แม่กินเดียวมัน กิน อืม เผ็ดของห่อนพอดีเลย
เอาไว้ใกล้แท้
พอดีเลย อืมกันน้ำอ่ะ
ที่เขาเอียงมาไว้ใกล้ๆมันเสียโอ้ยตก เอาเลย
อืมจัดจานครับ
เป็นสั่งมาเหรอ
พอดี
เอาเลย
เบ็ดคน เสียบหลาย ระบบเดือดนะอืมเขาห้องเลย โอ้ทั้งแสบทั้งเผ็ดเลยพี่น้องใส่เครื่องลาย ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของที่ปองอีสานนะครับ วันนี้พามาเขา เมนู จัดจวดเลยพี่น้องมื้อนี้ ผัดปลาไหลหรือว่าเอี้ยนนะครับ ใส่เครื่องหนาๆครับ เด็ดเลยครับลองไปจัดบ้างพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องที่ปองอีสานนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็สวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ